วันนี้มีเมนูผัดกระเพราเครื่องในพริกสดแดงเขียวนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยพริกสดแดงเขียวโขลกกับกระเทียมพอหยาบนะครับ คั่วในกระทะให้หอมเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องในไก่ที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เอาลงไปผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางนะครับทุกคน แล้วก็ค่อยๆผัดนะครับ ก็จะมีเครื่องในเป็นตับแล้วก็เป็นกึ๋นนะครับ ก็ค่อยๆผัดเดี๋ยวจะเละซะก่อนนะครับ นี่นะครับ กลิ่นก็หอมพริกสดมากเลยนะครับทุกคนวันนี้นะครับ มีเมนูเด็ดเลยนะครับ กระเพราเครื่องในพริกสดแดงเขียวนะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับ ล้างทัพพีล้างตะหลิวของเรานะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องในเราสุกนุ่มดีนะครับทุกคน แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสตามด้วยแป้งนัวของเรานะครับ เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ความเข้มความนัวนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้เลยนะครับ สักพักหนึ่งรอให้น้ำเดือดนะครับ รอให้มันงวดดีนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เขย่าเขย่าแล้วก็ผัดนะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็ใบกระเพรานะครับ ทุกคนนี่เลยครับกระเพรายี่สิบบาทเลยนะครับ ก็เร่งไฟผัดให้เข้ากันเลยนะครับ นี่นะครับเขย่าเขย่าให้เข้ากันดีเลยนะครับ มันก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับ ทุกคน ผัดกระเพราเครื่องในไก่พริกสดแดงเขียวได้แล้วนะครับ เครื่องในไก่หอมๆนุ่มๆกลิ่นนี่กัดกึบกึบดีเลยนะครับ ทุกคนมานะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ แซ่บ